หลังจากนั้นทั้งคู่ก็พูดคุยกันอีกครู่ใหญ่จนกระทั่งต่างคนต่างกินอาหารกันจนอิ่มเจไดจึงขอตัวกลับก่อนเพราะเขาถือว่าอยู่ที่ร้านอาหารนี้เป็นชั่วโมงแล้วแถมเรื่องที่จะคุยก็หมดลงแล้วด้วยแน่นอนว่าออกจากการมากินอาหารและพูดคุยในครั้งนี้แล้วสิ่งที่เจไดได้รับกลับไปนั่นก็คือการได้ทำความรู้จักและสนิทกับนายกเทศมนตรีมากขึ้นซึ่งทำให้ตอนนี้เจไดมีเส้นสายอยู่บ้างแล้วในประเทศอังกฤษแถมในเตไฮพีเจไดที่ได้รับการคุ้มครองจากนายกเทศมนตรีเขตแทบไม่ต้องกลัวใครเลยถือว่าเจไดได้รับเกราะป้องกันชั้นดีและที่สำคัญหากเขาจำเป็นต้องดำเนินการอะไรการมีเส้นสายที่ดีก็จะทำให้การดำเนินงานเหล่านั้นเป็นไปอย่างราบรื่นและรวดเร็วสองวันผ่านไปหลังจากที่เจไดอยู่ที่อังกฤษอีกสองวันแล้วเมื่อเห็นว่าไม่มีเรื่องอะไรอีกหรือเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตัดสินใจเดินทางกลับในเช้าวันนั้นเลยพร้อมกับยอเอกโทสระอำทางเอดัมหากมีปัญหาอะไรให้รีบติดต่อหาเขาทันทีเจไดที่กลับมาประเทศอเมริกาอีกครั้งเพื่อเตรียมถ่ายภาพยนตร์ต่อซึ่งด้วยความสามารถด้านการแสดงที่ดีเยี่ยมของเขานั้นบทตัวละครที่เขาแสดงนั้นก็ถ่ายทำไปแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหลืออีกไม่เท่าไรนักคาดว่าอาจจะใช้เวลาราวๆอีกหนึ่งเดือนเพื่อถ่ายทำในบทบาทของเขาให้เสร็จครบทุกฉากแน่นอนว่าข่าวที่ประเทศอังกฤษนั้นไม่ได้โด่งดังมาถึงอเมริกาแม้จะเป็นสื่อดังอย่าง บี บี ซี นำเสนอด้วยตัวเองก็ตามเนื่องจากมันไม่ใช่หัวข้อข่าวหลักหรือข่าวหน้าหนึ่งมันเป็นเพียงเรื่องการเมืองในระดับเขตพื้นที่พื้นที่หนึ่งในอังกฤษเท่านั้นหากเป็นกรณีการเมืองที่เกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งวันเวลาดำเนินผ่านไปอีกสิบห้าวันซึ่งตอนนี้เขาก็ถ่ายทำในส่วนของตัวเองไปแล้วถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งภาพยนตร์โดยรวมก็ถ่ายทำไปแล้วเสร็จถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเร็วกว่ากำหนดการเดิมพอสมควรนั่นก็เป็นผลมาจากการที่เจไดแสดงความสามารถออกมาได้อย่างโดดเด่นทำให้นักแสดงหลายๆคนได้รับความกดดันจนผลักดันตัวเองให้แสดงดีขึ้นทางด้านค่ายหนังอย่าง Warner Brothers ก็ได้ทำการเตรียมโปรโมทหนังหลายๆช่องทางแม้ตัวหนังจะทำเสร็จไปแล้วเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังไม่ได้นับในส่วนของการตัดต่อและอื่นๆแต่อย่างใดถือว่าเป็นการการทำการตลาดล่วงหน้านานพอสมควรในความคิดของเขาว่าที่หนังนั้นจะแล้วเสร็จดีก็คงใช้เวลาอีกราวๆ สามถึงสี่ เดือนเพื่อที่หนังจะได้พร้อมเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ซึ่งหลังจากที่การถ่ายทำจบลงเจไดก็ได้แต่หวังว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในบางส่วนเพื่อที่เขาเองก็จะได้รับทำการถ่ายทำภาพยนตร์ของตัวเองเอาละทุกคนเตรียมเข้าฉากได้ผู้กำกับกล่าวบอกขึ้นก่อนที่นักแสดงทุกคนจะเตรียมตัวเดินเข้าฉากซึ่งรวมไปถึงตัวของเจไดเองด้วยที่ก็เตรียมเข้าฉากเช่นเดียวกันในสายตาของทุกคนในกองถ่ายตอนนี้ไม่ได้มีใครมองเจไดเป็นไร้ชื่อเสียงไร้ความสามารถอีกต่อไปหลังจากที่ผ่านการถ่ายทำมาช่วงเวลาหนึ่งทุกๆคนต่างก็ให้ความเคารพเจไดในฐานะนักแสดงที่มีความสามารถและหลายคนก็รับรู้ว่าในเส้นทางการเป็นนักแสดงของเจไดในอนาคตนั้นต้องประสบความสำเร็จแน่นอนเจไดเดินเข้าฉากเตรียมพร้อมถ่ายโดยในฉากนี้สิ่งที่เขาต้องทำเลยก็ไม่ได้มีอะไรมากนอกจากเป็นฉากบู๊ยิงปืนสู้กันเท่านั้นเองโดยคนที่เจไดต้องยิงสู้ด้วยก็คือพระเอกของเรื่องปังปังมายามกมายามกมายามกนายคิดว่าสิ่งที่นายทำมันถูกหรอ นาธานายไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ด้วยซ้ำไปเดวิดตะโกนบอกขึ้นพร้อมกับหลบกระสุนอยู่ที่ด้านหลังเคาน์เตอร์ภายในร้านอาหารนี่แหละสิ่งที่ถูกต้องนายรู้หรือเปล่าว่าทุกๆครั้งที่ฉันช่วยนายปล้นอะไรสักอย่างส่วนแบ่งของฉันมักจะได้น้อยเสมอทั้งๆที่ฉันต้องทำงานหนักสุดและต้องวิ่งเดินเรื่องให้พวกนายนาธานที่รับบทโดยเจไดกล่าวขึ้นด้วยความไม่พอใจพร้อมกับลั่นไกยิงใส่เดวิดอย่างต่อเนื่องโดยหมายจะเอาชีวิตนายบังคับฉันเองนะนาธานเดวิดกล่าวพร้อมกับชักปืนออกมายิงสวนเข้าใส่นาธานในทันทีซึ่งนาธานที่รับบทโดยเจไดก็รีบกระโดดหลบออกจากจุดเดิมและหาที่ซ่อนตัวเพื่อหลบกระสุนทั้งคู่ยิงปะทะและพูดคุยกันอยู่สักพักก่อนที่ไม่นานเดวิดจะสามารถหลบหนีออกไปได้และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงจุดเกิดเหตุในเวลาต่อมาซึ่งนาธานก็แสดงบัตรเจ้าหน้าที่ออกไป สิบเอกนาธานเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันคุณยิงปะทะกับใครทำไมไม่แจ้งเรียกกำลังเสริมเจ้าหน้าที่อาวุโสคนหนึ่งเดินเข้ามาถามนาธานด้วยความเป็นห่วงปนสงสัยผมบังเอิญเจอไอ้โจรที่มันปล้นธนาคารที่ร้านอาหารเลยได้ยิงปะทะกันแต่สุดท้ายมันก็หนีไปได้นาธานกล่าวบอกขึ้นโดยปกปิดบางส่วนเอาไว้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เริ่มทำการตรวจสอบพื้นที่และพยานหลักฐานถึงจะมีจุดน่าสงสัยหลายจุดแต่ด้วยความที่นาธานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนจึงไม่คิดอะไรมากคัดดีมากแสดงได้ดีมากเลยทุกคนฉากนี้แทบไม่ต้องแก้ไขอะไรแสดงได้ถึงบทบาทมากผู้กำกับกล่าวคัดพร้อมกับเอ่ยชื่นชมในทันทีซึ่งการแสดงของเจไดกับแม็กที่รับบทตัวเอกนั้นเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวแถมทั้งคู่ยังเล่นได้เข้าถึงอารมณ์อีกไม่แปลกที่ตัวของผู้กำกับจะพอใจมากขนาดนี้หลังจากที่พูดคุยกันอีกเล็กน้อยเจไดก็เตรียมเดินทางกลับไปยังคอนโดของตัวเองเพื่อพักผ่อนเพราะนี่ถือเป็นฉากสุดท้ายในวันนี้ที่เขาจะต้องถ่ายซึ่งจะถ่ายฉากต่อไปอีกทีก็คือเป็นวันพรุ่งนี้แทนเจไดที่กลับมาถึงคอนโดก็ทำการทิ้งตัวลงนอนหลับตาเล็กน้อยเพื่อพักสายตาเอาจริงเอาจริงในทุกวันนี้เขายังรู้สึกกังวลว่าเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาทุกๆอย่างจะเป็นเพียงแค่ความฝันเพราะเจไดไม่ได้อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกถึงชีวิตแบบเดิมจะไม่ได้แย่อะไรแต่ถ้าเทียบกับตอนนี้ที่เขาเป็นมันเทียบกันไม่ได้เฮ้อหยุดคิดเรื่องไร้สาระดีกว่าเจไดพึมพำเบาๆกับตัวเองเขาค่อยๆลุกจากที่นอนและตรงเข้าไปอาบน้ำเอาจริงเอาจริงต่อให้เขาคิดแล้วมันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นจริงๆเขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับแต่มันมีสิ่งหนึ่งทำให้เขามั่นใจว่านี่ไม่ใช่ความฝันนั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างดูสมจริงและมีเหตุมีผลและต่อให้เป็นฝันเขาก็สมควรตื่นนานแล้วไม่ใช่มาใช้ชีวิตในฝันเป็นเวลาหลายปีแบบนี้เจไดที่ทำความสะอาดร่างกายเรียบร้อยแล้วเขาก็กลับมานอนที่เตียงพร้อมกับเล่นโทรศัพท์และเปิดโซเชียลของตัวเองขึ้นมาเพื่อทำการอัปเดตข้อมูลความสามารถเกี่ยวกับตัวเองให้แฟนคลับทั้งหลายของเขาได้รับรู้ซึ่งเจไดไม่ได้ทำแบบนี้มาเป็นเดือนแล้วดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้แฟนคลับคิดถึงหรือลืมเขาไปดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีความเคลื่อนไหวบางอย่างบ้างแถมในตอนนี้ทางค่ายหนังก็เริ่มโปรโมทหนังที่เขากำลังถ่ายทำแล้วเขาจึงสามารถประกาศต่อบรรดาแฟนคลับได้แล้วว่ากำลังเป็นนักแสดงในหนังเรื่องดังกล่าวไม่นานหลังจากที่เจไดโพสต์ข้อความลงไปในโลกอินเทอร์เน็ตต่างก็เกิดปฏิกิริยาต่างๆมากมายขึ้นบรรดาแฟนคลับของเจไดต่างพากันแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเพราะนี่ถือเป็นโพสต์แรกในรอบหลายเดือนของเขาว่าว่าสุดยอดไปเลยก็ว่าอยู่หายไปแอบไปซุ่มถ่ายหนังฮอลลีวูดมานี่เองคอมเมนต์ที่ยี่สิบห้าไม่คิดว่าเจไดจะเก่งขนาดถูกดึงไปแสดงที่ฮอลลีวูดเลยนะเนี่ยคอมเมนต์ที่หกสิบเอ็ดเกินไปแล้วหายหน้าหายตาไปนานแต่พอกลับมาก็ทำให้ตะลึงจริงๆคอมเมนต์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดความคิดเห็นจำนวนมากหลั่งไหลมาหลังจากที่เจไดเริ่มโพสต์ไปได้ไม่ถึงสิบนาทีซึ่งบรรดาแฟนคลับตัวยงของเขานั้นก็พากันแสดงความคิดเห็นชื่นชมกันยกใหญ่แม้แต่คนที่ไม่ใช่แฟนคลับก็ยังให้ความสนใจกับโพสต์นี้ในวงการบันเทิงของไทยนั้นการที่มีใครสักคนหนึ่งได้เป็นเล่นหนังที่ต่างประเทศก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จในระดับสูงและยิ่งหากได้มีโอกาสไปเล่นหนังระดับฮอลลีวูดก็ถือได้ว่าเป็นจุดสูงสุดแล้วไม่แปลกเลยที่คนไทยส่วนใหญ่จะให้ความสนใจและความสำคัญกับบรรดาศิลปินที่ไปมีชื่อเสียงในต่างประเทศไม่ว่าจะนักแสดงหรือนักร้องหากประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติก็จะได้รับความสนใจจากคนในประเทศจำนวนมากในช่องแสดงความเห็นนั้นก็จะเห็นหลายๆคอมเมนต์ที่บอกว่าจะรอดูผลงานของเขาซึ่งก็ทำให้เจไดอดยิ้มออกมาให้กับบรรดาแฟนคลับแสนน่ารักเหล่านี้ไม่ได้แต่ว่าเมื่อมีคนชอบก็ย่อมมีคนเกลียดเจไดที่มีแฟนคลับย่อมมีบรรดาแอนตี้อยู่แล้วซึ่งแอนตี้เหล่านั้นก็คือบรรดาแฟนคลับของบุคคลที่เคยมีปัญหากับเจไดหรือไม่ก็พวกที่แค่ไม่ชอบขี้หน้าของเขาเฉยๆซึ่งเจไดไม่อยากใส่ใจความคิดเห็นเหล่านี้มากนักเพราะมันไม่ได้มีค่าอะไรเลยสำหรับเขาแน่นอนว่าทันทีที่มีคอมเมนต์เชิงลบแบบเกลียดชังปรากฏขึ้นก็จะถูกบรรดาแฟนคลับของเขาถล่มใส่ในทันทีจนเจไดอดสงสารพวกแอนตี้เหล่านี้เล็กน้อยเพราะจำนวนที่แตกต่างกันดังนั้นแอนตี้จึงแทบไม่สามารถทำอะไรได้เลยสุดท้ายคอมเมนต์เหล่านั้นก็ค่อยๆหายไป และในเวลาเดียวกันนั้นเองที่ประเทศไทยสำนักข่าวบางคนที่ติดตามหรือเป็นแฟนคลับเจไดก็รีบติดต่อขออนุญาตเพื่อนำโพสต์ของเจไดไปทำข่าวซึ่งเรื่องนี้ทางด้านจิมมี่เป็นคนจัดการดูแลให้เขาจึงไม่ต้องทำอะไรมากข่าวนี้อาจจะฟังดูไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเพียงแค่นักแสดงคนหนึ่งได้เล่นหนังแต่มันจะแตกต่างกันไปในทันทีหากหนังที่ว่าคือฮอลลีวูดซึ่งมันถือเป็นข่าวที่ขายให้ประชาชนทั่วไปได้แบบง่ายๆเลยเพราะมันเป็นข่าวที่น่าสนใจจึงไม่แปลกที่สำนักข่าวหลายๆแห่งยังนำเสนอข่าวเรื่องที่เจไดถ่ายหนังฮอลลีวูดไม่นานหลังจากนั้นสำนักข่าวจำนวนมากก็เริ่มโพสต์หัวข้อข่าวของตัวเองลงในโซเชียลทำให้ผู้คนจำนวนมากเริ่มรับรู้เรื่องของเจไดเพราะบางคนไม่ได้ติดตามเขาดังนั้นการที่มีสำนักข่าวพวกนี้กระจายข่าวออกไปทำให้ชื่อเสียงของเขากลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เงียบหายไปนานในวงการไทยเพียงพริบตาค่าชื่อเสียงจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นในหน้าต่างระบบถือว่าไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลยเพราะเจไดโพสต์ไปได้เพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้นแต่ค่าชื่อเสียงที่เพิ่มมาก็มากถึงสิบล้านค่าชื่อเสียงและยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่าชื่อเสียงที่เจไดสะสมเอาไว้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาตอนนี้ก็มีมากถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านค่าชื่อเสียงซึ่งถือเป็นจำนวนที่มหาศาลมากๆเลยทีเดียวเอาจริงเอาจริงหากเขามีการเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลมากกว่านี้ค่าชื่อเสียงที่ได้ก็คงมากกว่านี้อย่างแน่นอนเอาจริงเอาจริงที่เขาได้ หนึ่งจุดสอง พันล้านค่าชื่อเสียงเหมือนจะเยอะแต่นี่เป็นแค่ค่าชื่อเสียงที่ได้รับในช่วงที่เขาแทบไม่ได้ปล่อยผลงานใหม่หรือเคลื่อนไหวอะไรในวงการบันเทิงเลยค่าชื่อเสียงส่วนใหญ่ก็มาจากภาพยนตร์กบฏปล้นโลกที่เขาแสดงและค่าชื่อเสียงจากการขายนิยายและอื่นๆอีกเล็กน้อยเท่านั้น หนึ่งจุดสอง พันล้านน่าจะสุ่มวงล้อทองสักสิบครั้งที่เหลือค่อยสุ่มวงล้อธรรมดาเจไดพึมพำเบาๆตอนนี้เขามีความคิดที่จะสุ่มวงล้ออีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้ทำการสุ่มมาเป็นระยะเวลานานจนเขาแทบจะลืมไปแล้วว่ามีระบบอยู่กับตัวเจไดมองดูเล็กน้อยก่อนที่จะเปิดหน้าต่างระบบขึ้นมาและเลือกเป็นวงล้อธรรมดาก่อนเพราะเขาอยากที่จะหมุนวงล้อธรรมดาแล้วค่อยหมุนวงล้อสีทองครั้งนี้เจไดดำเนินการตามพิธีกรรมที่เขาเชื่อเพื่อเพิ่มความโชคดีนั่นก็คือการล้างมือนั่นเองเจไดเริ่มหมุนวงล้อในทันทีและในตอนนั้นเองวงล้อก็ทำจะหยุดในบริเวณช่องของทักษะซึ่งถือว่าเป็นการหมุนรอบแรกทอสระอีเอกเอกดีมากๆเขาจึงไม่รอช้ากดเพิ่มเดิมพันเป็นห้าร้อยครั้งทันทีหรือก็คือห้าสิบล้านค่าชื่อเสียงติ้งได้รับทักษะการพูดอีกห้าร้อยโอ้ก็ถือว่าไม่เลวเท่าไหร่เจไดพึมพำเบาๆกับตัวเองตอนนี้เท่ากับว่าเขามีทักษะการพูดอยู่ที่ห้าร้อยสิบสองเลยทีเดียวถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างเยอะเลยความสามารถในการพูดของเขาต้องเพิ่มขึ้นไม่น้อยเลยหลังจากที่ตรวจสอบทักษะแรกที่ได้มาเสร็จเจไดก็สุ่มต่ออีกครั้งหนึ่งโดยเขาคาดหวังเอาไว้ในใจว่าขอให้ได้สิ่งของที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะทักษะหรือคาดฐานะแม้แต่ไอเทมก็ด้วยรอบนี้เจไดก็ใช้การเดิมพันห้าร้อยครั้งเหมือนเดิมติ้งได้รับทักษะการแสดงอีกห้าร้อยเยี่ยมไปเลยแฮะมาได้จังว่าเหมาะพอดีเจไดกล่าวขึ้นด้วยความดีใจเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงเดียวกับที่เขากำลังถ่ายทำภาพยนตร์ดังนั้นการที่ได้ทักษะการแสดงมาแบบนี้นั้นมันเป็นประโยชน์กับเขามากๆและสามารถนำมาใช้สอยทำประโยชน์ได้ในทันทีเอาละต่อเนื่องเลยก็แล้วกันดวงกำลังมาเจไดกล่าวขึ้นพร้อมกับทำการโหมหนูวงล้อโดยเพิ่มการเดิมพันอีกห้าร้อยไปสองครั้งในทันทีซึ่งในสองครั้งนั้นสิ่งที่เขาได้มาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวยาเพิ่มค่าเสน่ห์รูปลักษณ์อีกห้าร้อยทักษะการเล่นเปียโนอีกห้าร้อยเจไดที่ได้ทั้งสองสิ่งนี้มาก็ไม่รอช้าทำการใช้งานมันทันทีโดยเขากินยาเพิ่มค่าเสน่ห์เข้าไปก็จะทำให้ค่าเสน่ห์รูปลักษณ์ของเขากลายเป็นระดับห้าร้อยซีละเอียดเดียวและในส่วนของทักษะการเล่นเปียโนนั้นเขายังไม่เคยมีมาก่อนจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเช่นกันเพราะในอนาคตนั้นเขาย่อมมีโอกาสได้ใช้ทักษะนี้แน่นอนหลังจากที่สุ่มจนค่าชื่อเสียงเหลือเพียง หนึ่งพัน ล้านเจไดก็หยุดสมในทันทีเพราะต่อไปเขาจะต้องสุ่มวงล้อสีทองแทนที่ที่ใช้ค่าชื่อเสียงสูงถึงครั้งละหนึ่งร้อยล้านค่าชื่อเสียงเลยเอาละขอให้ได้ของดีของดีด้วยเถอะสาธุเจไดพนมมือขึ้นมาอธิษฐานขอพรพร้อมกับเปิดหน้าต่างวงล้อสีทองขึ้นมาก่อนที่จะทำการกดหมุนไปในทันทีซึ่งวงล้อก็ไปหยุดอยู่ที่สัญลักษณ์แปลกๆอันหนึ่งติ้งท่านได้รับกำไลหยกสมาธิ เอ็กซ์ หนึ่ง กำไลหยกสมาธิคำอธิบายช่วยเพิ่มสมาธิให้กับผู้ใช้งานและทำให้ผู้ใช้งานมีจิตใจที่สงบมากขึ้นก็ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นล่ะนะเจไดพึมพำเบาๆพร้อมกับหยิบกำไลหยกสมาธิขึ้นมาสวมในทันทีซึ่งตัวหยกนั้นค่อนข้างใสและสวยงามมากๆหากเดาไม่ผิดหยกที่ใช้ทำกำไลวงนี้อาจจะมาจากหยกจักรพรรดิเลยก็ได้หลังจากที่ได้ทดลองใส่เจไดก็พบว่าสมาธิของเขานั้นดีมากขึ้นคล้ายกับว่าจดจ่ออะไรได้นานขึ้นแถมจิตใจของเขาก็ดูสงบลงกว่าเดิมไม่น้อยเลยซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มานั้นถือว่าสุดยอดไม่น้อยเจไดเริ่มทำการหมุนวงล้ออีกครั้งหนึ่งซึ่งในครั้งนี้เขาหมุนอย่างต่อเนื่องทีเดียวเก้าครั้งรวดเลยโดยหวังว่าในเก้าครั้งที่หมุนมานี้จะได้สิ่งของหรืออะไรที่ดีเยี่ยมกลับมานั่นเองติ้งได้รับโฉนดที่ว่างเปล่า เอ็กซ์ สอง ติ้งได้รับแหวนมิติ เอ็กซ์ หนึ่ง ติ้งได้รับยาเพิ่มอายุไข เอ็กซ์ สอง ติ้งได้รับยาเพิ่มคาฐานะขั้นสูงสุด เอ็กซ์ หนึ่ง ติ้งได้รับหนังสือทักษะพิเศษ เอ็กซ์ หนึ่ง ติ้งได้รับตำราทำนายชะตา เอ็กซ์ หนึ่ง ติ้งได้รับสร้อยคุ้มภัย เอ็กซ์ หนึ่ง โดยในเก้าครั้งนั้นมีอยู่สองครั้งที่เจไดได้สิ่งของที่เคยได้มาแล้วนั่นก็คือโฉนดที่ว่างเปล่าถือว่าเป็นของที่สุดยอดไม่น้อยเลยการที่เขาได้มาถึงสองอันก็นับว่าอดเยี่ยมในส่วนของสิ่งของถัดไปอย่างแหวนมิติก็ชื่อตรงตัวเลยเป็นแหวนที่สามารถเก็บของเขาไปยังมิติภายในแหวนได้ด้วยความคิดซึ่งมีขนาดเพียงห้าลูกบาศก์เมตรเท่านั้นแต่มันก็เพียงพอให้เก็บของหลายๆอย่างได้เลยและยาเพิ่มอายุไขอีกสองขวดที่เขาได้มามีความสามารถในการเพิ่มอายุไขหลังจากดื่มไปถึงห้าปีเลยทีเดียวซึ่งสองขวดเท่ากับว่าเจไดจะมีอายุได้นานขึ้นสิบปีซึ่งไม่ใช่น้อยๆยาเพิ่มคาฐานะขั้นสูงสุดนั้นหลังจากที่กินเข้าไปจะสุ่มเพิ่มคาฐานะเป็นระดับสูงสุดและหนังสือทักษะพิเศษนั้นจะสุ่มทักษะพิเศษที่จะไม่มีขั้นเหมือนทักษะทั่วไปให้กับเขาตำราทำนายชะตานั้นสามารถทำนายดวงเป้าหมายได้วันละหนึ่งครั้งอย่างสุดท้ายสร้อยคุมภัยคือสามารถป้องกันอันตรายถึงชีวิตได้วันละครั้งของที่ได้มาทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งของที่ดีมากๆและที่ดีที่สุดสำหรับเขาก็คือแหวนมิติที่สามารถเก็บสิ่งของหลายๆอย่างเอาไว้ได้โดยไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาเจอไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือของวิเศษต่างๆที่ได้จากระบบซึ่งไม่สะดวกในการเก็บเอาไว้ด้านนอกหรือในที่สาธารณะเจไดที่สวมแหวนมิติก็เก็บของจากการหมุนวงล้อทั้งหมดลงไปในแหวนทันทีก่อนที่จะหยิบยาเพิ่มคาฐานะขั้นสูงสุดขึ้นมากินในทันทีโดยในใจเขาภาวนาให้เป็นคาฐานะเสน่ห์รูปลักษณ์เพื่อเพิ่มความดูดีความหล่อให้กับเขาติ้งท่านได้รับคาฐานะความยืดหอยอสระอุเอกเอกนอขั้นสูงสุดอึกเจไดสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของตัวเองในทันทีตอนนี้เขารู้สึกเหมือนโดนมดจำนวนมากไต่ไปรอบๆตัวสร้างความรู้สึกคันๆให้กับเขาไม่น้อยเลยซึ่งก็กินเวลานานราวๆห้านาทีก่อนที่ทั้งหมดจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมในความรู้สึกของเขาเจไดรู้สึกว่าร่างกายของเขานั้นมีความอิสระและสบายกว่าเดิมหลายเท่าเจไดลองพยายามดัดตัวดัดมือซึ่งก่อนหน้านี้เขาทำไม่ค่อยได้นักแต่ตอนนี้เจไดสามารถดัดมือได้เยอะมากๆเรียกได้ว่าเป็นการดัดที่มนุษย์ปกติทั่วไปไม่สามารถทำได้ถามว่าขนาดไหนหรอก็แค่เขาสามารถดัดมือตัวเองให้งอมาแตะหลังมือของตัวเองได้โดยที่ไม่รู้สึกเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียวหลังจากที่สำรวจความเปลี่ยนแปลงจนพอใจแล้วเจไดก็ทำการหยิบเอาหนังสือทักษะพิเศษขึ้นมาเพื่อทำการเปิดรับทักษะพิเศษโดยมันจะเป็นทักษะแบบสุ่มติ้งได้รับทักษะพิเศษพรแห่งน้ำพรแห่งน้ำคำอธิบายเมื่อร่างกายสัมผัสน้ำจะเพิ่มความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายและเพิ่มความสามารถในการตอบสนองพรแห่งน้ำถือว่าเป็นทักษะที่พิเศษมากๆสมกับประเภทของมันเพราะด้วยความสามารถที่โกงแบบนั้นถึงจะมีเงื่อนไขว่าต้องสัมผัสน้ำก็ตามแต่มันก็ยังเป็นทักษะที่สุดยอดเหมือนทักษะเวทมนต์อะไรแบบนั้นเลยทีเดียวแถมเงื่อนไขการสัมผัสน้ำไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะเขาสามารถพกขวดน้ำติดตัวได้ตลอดเวลานั่นเองหลังจากที่ตรวจสอบทักษะจนพอใจเจไดก็ทำการตรวจสอบตำราทำนายดวงชะตาทันทีซึ่งเป็นตาราขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างการออกแบบที่ดูเหมือนตำราเวทมนต์ในหนังเลยทีเดียวโดยปกของมันเป็นสีแดงและด้านหน้าก็มีลวดลายสีทองสวยงามสลักเอาไว้พร้อมกับภาษาบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ เมื่อทำการเปิดออกเจไดก็ได้รับข้อมูลเข้ามาในหัวทันที โดยวิธีการใช้งานก็ง่ายๆแค่เขียนชื่อ วันเดือนปีเกิดของเป้าหมายลงไปตำราก็จะทำการทำนายดวงชะตาให้ในทันที แต่ดวงชะตาที่ถูกทำนายนั้นไม่ได้มีระยะเวลาที่แน่นอน ดวงชะตานั้นอาจจะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งปีข้างหน้า หรืออาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็ได้ทั้งนั้น ด้วยตำราทำนายดวงชะตานี่ ฉันจะไม่กลายเป็นสุดยอดหมอดูหรอเจไดพูดแบบติดตลกก่อนที่จะหยิบปากกาขึ้นมา และเริ่มเขียนชื่อ และวันเดือนปีเกิดของตัวเองลงไปในตำราทำนายดวงชะตาทันที และในตอนนั้นเองชื่อของเขาก็ค่อยๆจางหายไปก่อนที่จะแทนที่ด้วยตัวเลขจำนวนหนึ่งและข้อความสองสัปดาห์ข้างหน้า ดวงชะตานั้นมีทิศทางที่ดีแต่อาจจะพบเจออุปสรรคบางอย่างแต่ไม่ส่งผลกระทบมากนัก ข้อความในตำราที่ปรากฏขึ้นมาไม่ได้มากมายนักแถมยังดูคลุมเครือไม่ชัดเจนอีกด้วย แต่ก็พอจับทางได้ว่าเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย ซึ่งเจไดก็ไม่รู้ว่าตำรานอสระอีไม้หันอากาศนอจะแม่นจริงๆหรือเปล่า แน่นอนว่าเขาจะได้รู้ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า หลังจากที่ทดลงเรียบร้อยแล้วเจไดก็หันมาให้ความสนใจกับของชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือสร้อยคอคลุมไผ่นั่นเองซึ่งมันเป็นสร้อยที่ทำมาจากเงินดูเรียบๆไม่มีอะไรแต่ตัวสร้อยนั้นเป็นรูปไม้กางเขนสีเงินไม่โดดเด่น หากคนที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็คิดว่าไม้ไต่กูนอเพียงสร้อยทั่วๆไปที่สามารถซื้อได้ตามร้านขายเครื่องประดับเจไดทำการสวมใส่สร้อยไว้ในทันทีซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเขาหากเกิดเรื่องอันตรายอะไรขึ้น ถึงเขาจะไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องอันตรายขึ้นหรือเปล่าแต่การที่มีของป้องกันตัวเอาไว้เพิ่มก็เป็นเรื่องดีไม่น้อยเลย หลังจากที่ดูทุกอย่างจนครบค่าชื่อเสียงของในตอนนี้ก็หมดไปแล้วดังนั้นเขาจึงไม่มีอะไรจำเป็นต้องทำอีกเจไดจึงปิดหน้าต่างระบบและเริ่มนอนพักผ่อนตามปกติของตัวเองสองอาทิตย์ผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เป็นวันที่ตรงตามคำทำนายในตำราทำนายชะตา ซึ่งเจไดก็ไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีอุปสรรคอะไรรอเขาอยู่ในวันนี้เขาไม่รู้เลยเจไดตื่นเช้ามาในวันนี้เพราะเขาต้องนั่งรถไปที่สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ซึ่งตอนนี้การถ่ายทำในส่วนของเจไดก็เสร็จไปแล้วถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในอีก สามถึงสี่ วันก็น่าจะถ่ายจนเสร็จเรียบร้อยไงคุณมอริชเจไดกล่าวทักทายคนขับรถของกองถ่ายที่ส่งคนมารับเขาในทุกวันที่มีตารางถ่ายทำมอริชทักทายเจไดกลับด้วยรอยยิ้มก่อนที่เจไดจะเดินขึ้นรถพร้อมกับจิมมี่และรถออกตัวมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่กองถ่ายตั้งอยู่ในทันทีโดยครั้งนี้จะเดินทางออกไปไกลเล็กน้อยเพราะมีความจำเป็นจะต้องไปถ่ายนอกนิวยอร์กแต่สามารถโดยสารรถยนต์ไปได้ในระหว่างการขับรถทั้งสามคนก็พูดคุยกันแบบปกติซึ่งเจไดก็เกิดความสงสัยว่าอุปสรรคที่ว่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรหากให้เขาเดามันน่าจะเกี่ยวข้องกับการถ่ายทำที่อาจจะทำให้การถ่ายทำหยุดงักหรืออะไรทำนองนั้นแต่มันก็เป็นเพียงการคาดเดาแบบส่งๆของเขาคนเดียวเท่านั้นเองแต่ในระหว่างที่เขากำลังคิดไปเรื่อยอยู่นั้นอยู่ก็มีเสียงแตรดังลั่นขึ้นมาจากด้านหน้าซึ่งเมื่อหันไปมองก็จะพบว่าเป็นสี่แยกแต่ที่น่าตกใจคือเสียงแตรนอไม้หันอากาศโทนาจากรถบรรทุกคันหนึ่งซึ่งกำลังพุ่งตรงมายังทิศทางของพวกเขาความคิดแรกของเจไดเลยคือถ้าโดนชนบวกเขาตายกคันแน่ๆด้วยปฏิกิริยาตอบสนองอันยอดเยี่ยมของเขาเจไดทำการเอื้อมตัวไปด้านหน้าและหักพวงมาลัยรถเบี่ยงหลบในทันทีซึ่งทุกอย่างนั้นรวดเร็วมากๆแม้แต่มอริชก็ยังตอบสนองจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ทันเพราะมันกระทันหันจนเกินไปปังงงแม้เจไดจะตอบสนองได้ยอดเยี่ยมจนสามารถหักรถหลับไปได้แล้วก็ตามแต่มันก็ไม่สามารถหลับพ้นได้ทั้งหมดทำให้บริเวณประตูหลังฝั่งที่เจไดนั่งนั้นถูกรถสิบล้อคันดังกล่าวชนเข้าอย่างจังจนรถเสียหลักปลิวกระเด็นไปไม่ต่างจากลูกข่างก่อนที่รถจะค่อยๆหยุดลงพร้อมกับควันที่ลอยขึ้นมาอึกคุณเจไดไม่เป็นอะไรนะครับมอริชกล่าวถามขึ้นซึ่งโชคยังดีที่มอริชไม่ได้เป็นอะไรมากเพียงแค่ศีรษะกระแทกกับพวงมาลัยจนเลือดออกและเจ็บตามร่างกายเล็กน้อยเท่านั้นจึงหันมากล่าวถามด้วยความเป็นห่วงเพราะจากเมื่อครู่บริเวณที่ชนนั้นคือส่วนที่เจไดนั่งดังนอไม้หันอากาศเจไดอาจจะได้รับบาดเจ็บหนักผมไม่เป็นอะไรครับดูเหมือนผมยังโชคดีนะเนี่ยเจไดกล่าวบอกขึ้นซึ่งจริงๆมันไม่ใช่โชคหรอกแต่มันเป็นเพราะสร้อยคลุมภัยของเขามันทำงาน และปกป้องเขาเอาไว้ในวินาทีสุดท้ายนั่นเองทำให้เจไดรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดถึงท้าฐานะความทนทานความแข็งแรงจะมากขนาดไหนแต่สุดท้ายก็ยังเป็นคนออยู่ดีดังการถูกบรรทุกพุ่งชนเข้าใส่จังๆแบบนั้นยังไงก็ไม่มีทางรอดเจ็บเป็นบ้าเลยจิมมี่กล่าวขึ้นซึ่งจิมมี่ก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยเช่นเดียวกันแถมยังดูได้รับบาดเจ็บมากกว่ามอริชด้วยซ้ำไปจะมีก็แต่เจไดที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยแม้แต่น้อยทั้งทั้งที่ควรเป็นคนที่เจ็บมากที่สุดทั้งสามคนค่อยๆลงจากรถพร้อมกับดูสภาพรถซึ่งทันทีที่มอริชเห็นร่องรอยการชนก็ได้แต่มองหน้าเจไดด้วยความตกตะลึงเพราะสภาพประตูที่ถูกชนนั้นยับเยินสุดๆแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนนั่งบริเวณนั้นแล้วถูกชนจะรอดชีวิตได้ปาฏิหาริย์จริงๆขอบคุณพระเจ้าที่คุณไม่เป็นอะไรมอริชกล่าวขึ้นด้วยความโล่งอกและไม่คิดหาเหตุผลที่เจไดรอดอีกเพราะการที่เจไดรอดนั้นถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วแถมก่อนหน้านี้หากไม่ใช่เพราะเจไดตอบสนองได้เร็วพวกเขาอาจจะตายหมดทั้งคันเลยก็ได้ดังนั้นมอริชจึงซาบซึ้งใจไม่น้อยที่เจไดช่วยชีวิตเขาเอาไว้ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าหอนอโทที่ก็มาถึงที่เกิดเหตุรวมถึงรถพยาบาลที่มาพาทั้งสามคนไปตรวจร่างกายซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เห็นสภาพรถก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพียงแค่คิดว่าโชคดีที่ประตูที่ถูกชนไม่มีใครนั่งแน่นอนหากให้มอริชบอกไปว่าเจไดนั่งตรงนั้นก็คงไม่มีใครเชื่อหลังจากที่ตรวจสอบร่างกายเสร็จเรียบร้อยก็ปรากฏว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บมากสุดก็คือจิมมี่นั่นเองโดยอีกฝ่ายนั้นซี่โครงหักไปซีกหนึ่งจากแรงกระแทกพร้อมกับรอยช้ำตามจุดต่างๆส่วนมอริชนั้นแขนของเขาร้าวเท่านั้นหมอเอกถึงกับหักส่วนหัวก็เพียงแค่หัวแตกทั่วๆไปส่วนเจไดไม่ต้องพูดถึงไม่มีบาดแผลหรืออาการบาดเจ็บอะไรเลยแต่เพื่อไม่ให้ใครสงสัยเขาจะแก้ลงทำเป็นปวดตามร่างกายหมอจึงให้ยาแก้ปวดกับแก้อักเสบมากินรักษาทางด้านกองถ่ายหลังจากที่ได้รับเรื่องอุบัติเหตุหันอากาศสระเหตุของเจไดก็รีบมากันมาเยี่ยมเขาในทันทีเพราะเท่าที่ฟังมาถูกชนในสภาพยับเยินไม่น้อยทุกๆคนจึงเป็นห่วงทั้งสามคนเปไม้ไต่กู้รอยย่างมากทั้งตัวผู้กำกับและผู้ช่วยรวมถึงนักแสดงอีกหลายๆคนก็มาเยี่ยมเจไดก่อนที่จะพบว่าเจไดไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากจะมีก็แค่จิมมี่ที่บาดเจ็บหนักสุดจนต้องนอนพักที่โรงพยาบาลเป็นสิบวันถึงจะหายส่วนคนขับรถอย่างมอริชนั้นหมอให้พักรักษาตัวอีก สามสี่ วันก็สามารถกลับไปพักผ่อนที่บ้านได้แล้วคุณไม่เป็นอะไรกันมากก็ดีแล้วผู้กำกับแอนดริวกเล่าบอกขึ้นก่อนที่จะให้เจไดหยุดพักเพิ่มอีก สองสาม วันต่อให้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ก็ไม่ควรให้อีกฝ่ายกลับมาทำงานในทันทีเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายแต่ยังมีเรื่องของจิตใจด้วยในความคิดของแอนดริวสภาพจิตใจของเจไดยังไม่พร้อมแสดงหนังหลังจากผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาแบบนี้หลังจากที่เจไดกับทางกองถ่ายพูดคุยกันอีกเล็กน้อยแอนดริวและคนอื่นๆก็ขอตัวกลับไปก่อนเมื่อเห็นว่าไม่ได้มีอะไรร้ายแรงเพราะพวกเขายังมีงานจะต้องถ่ายทำต่ออีกไม่นานหลังจากกลุ่มแอนดริวออกไปก็ได้มีเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งเข้ามาในห้องพักของเจไดซึ่งเจไดก็นอนเล่นอยู่บนเตียงเนื่องจากหมอให้เขาพักอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งวันเพื่อดูอาการก่อนดังนั้นเขาจึงต้องนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลไปก่อนแม้จะอยากกลับไปนอนบ้านก็ตามเพราะเขารู้ตัวเองดีว่าร่างกายไม่ได้เป็นอะไรมากคุณเจไดหรือเปล่าครับผมเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้มาสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งกล่าวแนะนำตัวก่อนที่คนอื่นๆจะกล่าวแนะนำตัวเช่นเดียวกันสวัสดีครับคุณเจ้าหน้าที่ผมพร้อมให้ความร่วมมือเจไดกล่าวบอกขึ้นซึ่งหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเล่าเหตุการณ์และตอบคำถามเจ้าหน้าที่ไปตามความจริงโดยปิดบังเรื่องที่เขานั้นรอดตายเพราะสร้อยคุ้มภัยที่เขาสวมอยู่เจ้าหน้าที่ที่ได้ฟังเหตุการณ์ก็พยักหน้ารับก่อนที่จะกล่าวขอบคุณและขอตัวไปสอบถามอีกสองคนที่เหลือต่อว่าเหตุการณ์ตรงกันหรือเปล่าซึ่งก็เป็นขั้นตอนปกติของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องสืบหาข้อมูลเรื่องราวเออคุณตำรวจครับแล้วคนขับรถบรรทุกตอนนี้เป็นยังไงบ้างเจไดกล่าวถามขึ้นด้วยความสงสัยเล็กน้อยว่าคนขับยังปลอดภัยดีหรือเปล่าและอีฝ่ายจะโดนจัดการอย่างไรบ้าง คนขับรถปลอดภัยได้รับบาดเจ็บไม่มากนักมีเพียงรอยช้ำแล้วก็สาเหตุก็เกิดจากความเมาหลังจากนี้ชายคนนี้น่าจะถูกสั่งห้ามขับรถเป็นเวลาหลายปีและอาจจะถูกศาลตัดสินส่งตัวเข้าคุกและชดเชยค่าเสียหายทั้งหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวบอกขึ้นเจไดที่ได้ฟังก็พยักหน้ารับเพราะก็สมควรแล้วเนื่องจากอีกฝ่ายเมาและยังประมาทกล้าขับรถอีกและในทันทีที่เจ้าหน้าที่ออกไปก็เกิดเสียงดังวุ่นวายมาจากด้านนอกเจไดด้วยความสงสัยจึงเปิดประตูออกไปดูก่อนที่จะพบกับนักข่าวจำนวน สี่ห้า คนกำลังยืนอยู่โดยมีพยาบาลที่พยายามบอกว่าอย่าเสียงดังที่โรงพยาบาลเออคุณเจไดครับขอสัมภาษณ์หนยะได้หรือเปล่าครับนักข่าวคนหนึ่งกล่าวบอกพร้อมกับชูบัตรนักข่าวของตัวเองให้เจไดเห็นสุดท้ายเจไดก็ให้นักข่าวเหล่านั้นเข้ามาพร้อมกับเริ่มการให้สัมภาษณ์ซึ่งเจไดก็ให้ข้อมูลไปแบบเดียวกับตำรวจพอจะบอกได้หรือเปล่าครับว่าพวกคุณรู้ได้ยังไงว่าผมเกิดอุบัติเหตุแล้วอีกอย่างผมก็ไม่ได้เป็นคนที่โด่งดังขนาดนั้นทำไมถึงอยากทำข่าวและเจไดกล่าวถามขึ้นด้วยความสงสัยไม่เข้าใจออกมาเรื่องนั้นเพราะมีคนแจ้งมาว่ามีดาราคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุรุนแรงต่อให้เป็นดาราที่ไม่มีชื่อเสียงข่าวพวกนี้ก็ยังสามารถถ่ายได้อยู่ดีนักข่าวกล่าวตอบเสร็จก่อนที่จะกล่าวขอบคุณและพากันเดินออกจากห้องไปในทันทีส่วนเจไดที่เห็นว่าหมดเรื่องแล้วเขาจึงตัดสินใจนอนพักผ่อนเรื่องวุ่นๆที่เกิดขึ้นทำให้เขารู้สึกเหนื่อยไม่น้อยดังนั้นเพียงไม่นานเจไดก็นอนหลับไปบนเตียงโรงพยาบาลทันทีในช่วงเย็นวันนั้นเจไดก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับทำการเดินตรงไปล้างหน้าตัวเองก่อนที่จะสั่งอาหารจากโรงพยาบาลกินแน่นอนด้วยความที่เป็นโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่เมนูอาหารจึงมีหลากหลายรวมถึงรสชาติที่ดีเจไดจึงไม่ได้รู้สึกแย่อะไรหากต้องนอนที่นี่สักคืนเจไดที่ไม่มีอะไรทำก็ทำการเปิดทีวีเพื่อดูข่าวระหว่างรออาหารจากโรงพยาบาลมาเสิร์ฟซึ่งทันทีที่เขาเปิดไปช่องช่องหนึ่งก็พบข่าวที่กำลังฉายภาพสถานที่เกิดอุบัติเหตุของเขาเมื่อเช้านี้พร้อมกับมีการเปิดเผยภาพกล้องวงจรปิดในบริเวณนั้นตอนที่เกิดเรื่องอีกด้วยทำเอาเจไดแปลกใจไม่น้อยเลยนับว่าเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะครับที่นักแสดงอย่างเจไดนั้นสามารถรอดชีวิตมาได้แม้จะถูกชนในบริเวณฝั่งที่นั่งจนสภาพรถนั้นเรียกได้ว่ายับเยินสุดๆแต่เท่าที่ทีมข่าวของเราได้ไปพบเจไดก็ได้รู้มาว่าออกจากรอยช้ำและอาการปวดตามกล้ามเนื้อเล็กน้อยเจไดก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างอื่นอีกมีเพียงคนขับและผู้จัดการส่วนตัวของเจไดเท่านั้นที่บาดเจ็บนักข่าวกล่าวรายงานค่ะนอกจากนี้นักข่าวยังได้ทำการแนะนำประวัติความเป็นมาของตัวเจไดแบบคร่าวๆให้ฟังอีกด้วยว่ามีผลงานอะไรเป็นใครมาจากไหนซึ่งสำหรับเจไดมันถือเป็นการโปรโมทเขาในฐานะนักแสดงแถมมันยังเป็นการสร้างชื่อเสียงให้เขาอีกด้วยแน่นอนว่าเรื่องเกิดที่อเมริกาแต่เมื่อมันกลายเป็นข่าวในประเทศไทยสำนักข่าวหลายๆแห่งที่ได้รับข่าวก็เริ่มตีพิมพ์ข่าวของตัวเองในทันทีถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะเจไดถือเป็นคนมีชื่อเสียงในประเทศไทยนั่นเองปิดปิดฮัลโหลว่าไงแม่เจไดกล่าวทักทายแม่ของตัวเองด้วยความแปลกใจเล็กน้อยเพราะไม่คิดว่าอยู่ๆแม่จะโทรติดต่อมาแบบนี้ทั้งๆที่ปกติจะส่งข้อความมาเท่านั้นเพราะแม่ของเขารู้ว่าต้องไปทำงานต่างประเทศจึงไม่ได้ใช้การโทรเนื่องจากเปลืองเงินแกเป็นไหนบ้างแม่เห็นข่าวและไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมแม่เจไดกล่าวถามขึ้นด้วยความเป็นห่วงส่วนเจไดก็สับสนไปเล็กน้อยไม่คิดว่าแม่ของเขาจะรู้เรื่องนี้ด้วยแม่ตามข่าวที่อเมริกาด้วยหรอถึงได้รู้ข่าวผมไม่ได้เป็นอะไรมากแค่ปวดแขนนิดหน่อยหมอให้พักวันเดียวก็กลับบ้านได้แล้วเจไดกล่าวตอบแม่ของเขาเพื่อไม่ให้แม่ของเขาเป็นห่วงไม่ได้ตามข่าวที่อเมริกาหรอกในไทยก็มีข่าวลูกเต็มไปหมดเลยแต่ก็ดีแล้วละที่ลูกไม่ได้เป็นอะไรทางบ้านเขาห่วงกันแย่เลยหลังจากที่ได้รับข่าวมั่วแม่ของเจไดกล่าวบอกก่อนที่ทั้งคู่จะคุยกันอีกเล็กน้อยและวางสายไปส่วนเจไดก็รู้สึกประหลาดใจที่ประเทศก็นำเสนอข่าวอุบัติเหตุของเขาเช่นกัน